โอเค สวัสดี FC ทุกท่านกันเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็อยู่ป่าอยู่เขานะครับ อยู่สวนอยู่ทุ่งนานะครับ เราจะมาคุยกันถึงไอเดียนะครับ การพัฒนาที่ดิน ที่ไร่ที่สวนที่นากันนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ ต่อยอดทำอะไรได้บ้างให้ที่ดินมันมีมูลค่านะครับ นะครับ เราจะทำอะไรดีให้มันมีมูลค่านะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็คง ถ้าเป็นที่นานะ ครับ เดี๋ยวผมมีไอเดียนะครับ มีไอเดียมาเล่าให้ฟัง นะครับ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ ไอเดียนะครับการพัฒนาที่ดินนะครับ ให้ เกิดประโยชน์นะครับ ให้มันมีมูลค่านะฮะ ถ้าเป็นที่นานะครับ เราก็อาจจะทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้น ก่อตั้งก่อสร้างทำให้ดูนะครับ จากที่ เรียกว่าไม่มีอะไรเลยนะ ก็ ลองทำเกษตรผสมผสาน เชิงท่องเที่ยวนะครับ โคกหนองนาโมเดลก็ หลายคนก็อาจจะ ได้ยินชื่อนี้นะครับ โคกหนองนาโมเดลก็เป็นอีกโมเดลของการทำ ที่น่าสนใจนะครับ เราจะเอา 3 อย่างนี้มาประยุกต์นะฮะเกษตรโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานนะครับ แล้วก็เกษตรเชิงท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวจะเอา 3 อย่างนี้มา mix กันดูนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ ทำแบบว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะนะครับทำแบบไม่มีทุนนะครับ ไม่มีทุนนะ step by step ทีละขั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็ ผมทำแบบไม่มีทุนนะครับนี่ฮะไม่มีอะไรเลยนะครับ มาแบบตัวเปล่านะครับ อยู่แบบล้างๆนะครับ อยู่แบบจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มา นอนเต็นท์นะครับ มีกระท่อมน้อยไปนาตัวหนึ่ง เอ้ยกระท่อมน้อยไปมา ตัวหนึ่งนะครับ <laughs> นะไม่มีอะไรเลยนะครับ อยู่แบบ อย่างนี้นะครับ เอาละเริ่มแรกนะครับ ผมก็จะเริ่มปลูกแตงโมนะครับ ปลูกแตงโมทำเกษตรผสมผสานลองดูหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวนาข้าวแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้มันเป็นที่นานะครับ เป็นที่นาแล้วก็เป็นที่สวนนะครับ เป็นที่สวนนะครับ ธรรมชาติยังคง เรียกว่า 100% นะครับ นะอยู่กับธรรมชาติยัง 100% อยู่นะ ก็เริ่ม ปลูกแตงโมลองดูนะครับ ว่าจะมีผลผลิตไหมนะครับ แตงโมรู้สึกจะ2 เดือนนะ2 เดือนก็จะเห็น ผลผลิตว่ามีหรือไม่มีนะครับ เราก็ รู้เรื่องแล้วนะครับ ว่าจะทำได้ไหมนะครับ 2คือแถวนี้มันเป็นที่ดินวิวเชิงเขานะครับ จะเห็นเทือกเขาภูพานนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่นะ จะเห็นเทือกเขาภูพานตั้งตระหง่านอยู่นะครับ ก็ จะทำเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ ทำลานกางเต็นท์ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีงบอะไรลงทุนนะครับ เรียกว่าไม่มีทุนนะครับทำแบบไม่มีทุน ไม่มีงบอะไรมาลงทุนก่อสร้างนู่นนี่นั่นไม่มีนะครับ ก็เริ่มจาก จะลองทำเป็นลานกางเต็นท์ดูก่อนนะครับ สไตล์บ้านๆนะครับ สไตล์นอนนานะ ทำเป็นลานกางเต็นท์นอนนา นะครับ ลองดู ว่า จะมีใครมา <laughs> นอนนากางเต็นท์ด้วยไหมนะครับ ลองดูนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ สามก็คือจะทำในลักษณะโคกหนองนาโมเดลนะครับ โคกหนองนาโมเดลประมาณพื้นที่1 ไร่ 4 งาน ก็เดี๋ยวจะลองดูอีกเหมือนกันนะครับ จะลองดูอีกเหมือนกันนะครับทำโคกหนองนาโมเดล นะในพื้นที่1 ไร่ 4 งาน ก็ทำเป็นโคกหนองนา มีน้ำมีอะไรนะครับ เกษตรผสมผสานถ้ามีน้ำมีไฟนะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มันก็คง ทำอะไรไม่ต้องมีการปรุงแต่งอะไรเยอะนะครับ แค่นี้ก็ คือ พูดง่ายๆนะ การอยู่กับธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติมันสวยงามของมันอยู่แล้วนะครับ เราอย่าไป modify หรืออย่าไปปรุงแต่งอะไรมันเยอะนะครับ มันก็น่าอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับ นี่คือการอยู่กับธรรมชาตินะ ดังนั้นก็ FC ลองเอาไปประยุกต์ใช้ลองดูนะครับนะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูว่าเกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยว ก็ ทำไปนะ step by step ไม่ต้องสร้างอะไรเยอะแยะนะครับ เริ่มจากไม่มีทุนเหมือนผมเนี่ยนะครับ ไม่มีทุนนะครับ ก็ทำไปเรื่อยครับ ทำไปอยู่ไปนะครับ แล้วติดตามอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ